เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
คนข้างๆ นอกจากคุณบุ๋มปนัดดาแล้วนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมขาก็อีกหนึ่งคนนั่นคือคุณนุ๊กสุทธิดา
ค่ะเมื่อสักครู่นี้
คุณนุ๊กสุทธิดาเขามาอัปเดตเรื่องอะไรบ้างคะคุณ
โอ้ตอนนี้นะคะคือต้องบอกว่านะคุณนุ๊กสุธิดานี่กี่ปีผ่านไปพี่นุ๊กหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย
40 ปีอะ
<coughs> นะ
40 ปี
ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้นะคะคุณนุ๊กค่ะเขาก็มาเผยถึงนะคะลูกชายทั้งสองคนค่ะตอนนี้โหโตเป็นหนุ่มหล่อเลยทีเดียวนะคะนี่นะคะน้องปาแปงค่ะในวัย15
ใช่
ปีนะคะเมื่อสักครู่เราก็แอบได้ยินพี่นุ๊กพูดเบาๆนะคะว่าตอนนี้คือน้องปาแปงเองเนี่ยก็ไปอยู่กับคุณพ่อแล้วก็ไปอยู่กับคุณตาคุณยายด้วยนะคะยังไม่ได้กลับมาอยู่กับคุณนุ๊กค่ะแต่ว่าก็ยังไปไปมาๆเพราะตอนนี้แบบพี่นุ๊กเองเขาก็มีการทำ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
YouTube อะไรแบบนี้ก็มีให้น้องๆอาจจะมาช่วยด้วยมาอะไรด้วยนี่น่ารักมากนะคะคุณแม่หน้าเด็กมากจริงๆนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของบอกว่าน้องปโป้ด้วยนะคะวัย16
อ่า ค่ะ
ปีค่ะตอนนี้แหม16นะยังเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีขนาดนี้ก็อ่ะตามสไตล์หนุ่มๆนะเขาก็จะต้องมีเพื่อนผู้หญิงบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ความคุณแม่ค่ะก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะก็ยังแหมนะธรรมดายังไม่อยากให้ลูกมีแฟนอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแต่ว่านะคะคุณนุ๊กสุธิดาเองจะพูดถึงลูกชายอย่างไรกันบ้างนะคะเราไปชมคลิปกันค่ะ
หนุ่มแล้ว อื ม ค่ะ อืม อืม
ค่ะก็ตอนนี้ตะลอนทัวร์ค่ะ
อืม
อยู่กับพ่อแล้วกลับมาอยู่กับคุณยายค่ะคุณตาคุณยาย
อืม
ที่บ้านสวนค่ะแต่ก็มีกลับมาค่ะอย่างสมมติว่าเราเรียกเขามาถ่าย YouTube ถ่ายอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็กลับมาให้ถ่ายเสร็จเขานอนค้างอะค่ะพอค้างเสร็จเขาก็ไปอยู่กับตายายค่ะ
อืม
เริ่มเป็นหนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
กี่ขวบแล้วคะคนโต
16จะ17แล้วค่ะ
อ๋อ
อีกไม่กี่เดือน
หลงเรื่องสาวๆเหรอคะหรือว่าไง
ก็เนี่ยค่ะพอคลายล็อกปุ๊บอะค่ะ <laughs> ก็ขอไปทานข้าว
อ่า
กับเพื่อนๆและมีผู้หญิงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ถามแล้วไปทั้งหมด5-6
คุณแม่ก็
คน แต่ว่ามีผู้หญิงไปด้วย1คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้คือแฟนเขาก็แบบว่าคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนผู้หญิงจะเด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแรกๆอ่ะ เหมือนเขาจะพยายามเล่าแต่เราอ่ะพยายามจะไม่ฟังคือเรายังทำใจไม่ได้ในตอนแรกๆอะนะคะ <laughs> คือนุกก็ถามเพื่อนว่าเอ้ยเราจะต้องทำตัวยังไงอ่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ลูกเรามีแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อีกใจเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ฟังเขาเลยอ่ะมันก็เหมือนเรา กำลังแบบตัดเขาออกจากเราไปใน part หนึ่งคือเขาก็จะไม่มีอะไรก็จะไม่กล้าปรึกษาเราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยสุดท้ายก็เลยต้องแบบ เหมือนกัดฟันนะคะที่จะฟังที่จะแบบ ยอมรับจนสุดท้ายเขาก็แบบแม่ขอไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนุกอะตอนแรกนุกไม่อยากให้ไปเลยโหยแบบ <laughs> โวยวายเสียงดังมาก คือ ทะเลาะกันเลยอะค่ะแล้วเสร็จนุกก็กลับมาตั้งสติว่าแบบ เราจะทำอย่างนี้กับลูกไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าลูกก็ไม่เคยได้ไปกินข้าวไหนกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้ไปกัน2 ต่อ 2อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลับมาตั้งสติใหม่แล้วก็พูดกับลูกว่าพอดีเมื่อกี้เพิ่งตื่น <laughs> เลยตกใจ
รู้สึกว่าทำผิดไป
แก้เกมก็เดี๋ยวรอให้สอบมหาลัยติดเพราะเราบอกเขาแล้วว่าถ้าอยากจะมีแฟนจริงๆอ่ะ ควรจะเข้ามหาลัยให้ได้ซะก่อน
อ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือการอัปเดตของคุณนุ๊กสุทธิดาถึงลูกชาย 2 คนนะน่ารัก
นะคะ ค่ะ นะก็ความ คุณแม่นะก็ห่วง่ลูกชายนิดนึงนะคะอ่ะก็แหมน้องก็หล่อขนาดนั้นนะคะพี่เล็กซี่ก็นิดนึงนะคะก็ยังมีครอบครัวที่น่ารักนะคะสำหรับคุณนุ๊กสุทธิดาแล้วก็น้องทั้งสองด้วยนะคะ
ใช อืม